การ์ดเข้ามาปะการ์ดเข้ามาปะ
ไม่รู้ ตั้งสตินะ
อุ้ยทำไม ขอโทษค่ะสายตาไม่ดี
ฉันตายนะ
อู้
แกเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยนะแบบเป็นบัม
เฮ้ยแต่มัน
FML สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องอัลบั้มอีกแล้ววันนี้มา EP 2 หลังจากที่
ใช่
EP แรกอัลบั้ม Seventeen ไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมา
และอัลบั้มนี้ก็ยังเป็น Seventeen แต่ว่านี้บอกก่อนว่าเป็นบั้มFML นะคะนี่คือเรายังไม่ได้แกะเลยนะคะมา จากขนส่งเลยมาจากมือขนส่งเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นบั้มเก่าแล้ว
จะเป็นบั้มซูเปอร์
ใช่
มาปก
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะ มีที่แกะไหม
อันเดิม
อู้
แกะเลย
แกะเลยนะคะ
แกะเลยค่ะเอาแค่นี้พอละได้
ได้ปะ
ได้ฉีกเลย
นี่
อันนี้พี่สั่งมานะคะก็จะเป็นกระดาษเวอร์ กับ Fight for my life หรือเปล่าน่าจะใช่ มีใครเป็นเหมือนเราป่ะแบบ ชอบบีบ bubble
อันนี้เป็นชอบแกะเหมือนกันมันแบบว่าเพลินๆ
ชอบแบบนั่งบีบ bubble
อันนี้คือ ร้านห่อมาดีมากอันนี้ร้านเดียวที่เราสั่งอัลบั้ม
ใช่ร้านประจำ
ร้านประจำที่สั่งอัลบั้ม ร้านที่ได้คุณวอน
โอ้ย วันนี้ไม่คาดหวังนะคะ13คนใครก็ได้แต่ว่าอยากได้มินกายูแล้วก็พี่โจชัวเพราะว่ายังไม่เคยมีการ์ดพี่โจชัวกับมินกายูเลย ที่เป็นการ์ดสุ่มอะการ์ดเดมดอมอะ
อ่ะ
อุ้ยร้านเขา ร้านอุ้ยทุกคนเราเห็นแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าในนี้น่าจะมีแรนดอมหรือเปล่าแต่คือเราสั่งแบบสุ่มมานะทุกคนแต่ว่า
อันนี้ของอะไรเวิร์กระดาษเวิร์
เป็นใช่เป็นกระดาษเวอร์
ไม่เป็นไรก็อาจจะสุ่มอันนี้ก็ได้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่มันไม่ได้ลุ้นไงอ่ะเดี๋ยวไป
อันนี้มีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอันนี้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมาลุ้นในนี้
เราค่อยลุ้นการ์ดแถมเอา ก็คือร้านแปะข้างหลังมาว่าซึงกวานนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อุ้ยเธอแสดงว่าลูกรัก
ซึงกวานมันรักแม่มันจริงๆเลย
รักแม่ รักแม่ที่สุด ซึ่งกวานนี่หลายรอบแล้วนะเอาจริง
ใช่ไหมน้องบูเขาแบบนั่นแหละพูด
ตั้งแต่ที่ไปดูไอ้นั่นน่ะในโรงอ่ะเราก็ได้การ์ดซึงกวานอ่ะ
อันนี้ให้แกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยนะแบบเป็นบั้ม
เฮ้ยแต่มัน
FML งั้นเดี๋ยวเราแกะอันนี้เลยอันนี้เป็นกระดาษเวอร์นะคะ
ไหนนี่อ่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้สีชมพูเอ้ยฉันสลับหัวปะวะ
ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้มีความแบบสีชมพูแบบ
ใช่สีด้อมสีด้อม เราแกะเลย
แต่สี นี้น่ารักดึงเลย
เซเว่นทีนนะคะเป็นมินิอัลบั้มนะอันนั้นอัลบั้มที่อันนี้เป็นอัลบั้มที่10 โอ้ my god
น่า รัก เฮ้ย
เฮ้ย ดูก่อนดูก่อน ดูก่อน อุ้ยการ์ดคว่ำมาปะ
เฮ้ยน่ารักไม่รู้
การ์ดคว่ำมาปะ คว่ำการ์ดคว่ำอยู่ โอเค
ไม่แต่เปิดอันเนี้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้อะไร
คืออะไร
อันนี้น่ารักมาก feel เหมือนการ์ดวันแม่
อุ้ย อ๋อ ให้แม่เหรอลูก
เนี่ยดูดิ น่ารักมากอ่ะ
เออใช่น่ารัก
feel การ์ดวันแม่อันนี้คือแบบข้างในก็จะเป็น
เนื้อเพลง
เนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ย คือน่ารักมากนะอันนี้น่ารักน่ารัก
อันนี้ก็จะเป็นซีดี ไม่มีอะไร อันนี้เป็นซีดี ว้าย อันนี้เป็นการ์ด อันนี้แน่เลย
นี่อันนี้ขอหยิบแล้วกัน
การ์ดสุ่ม อันนี้การ์ดสุ่มอันนี้น้องบู
อัน นี้การ์ดน้องบูอ่ะเดี๋ยวขอดูการ์ดน้องบูก่อนแล้วกัน
อุ้ยเป็นแบบไอ้นี่อีกแล้วว่าเหมือนบัมเดียวเว้ย
อุ้ย
น้องบูน่ารักมากค่ะทุกคนหน้าปก
อันเนี้ย feel ลูก
เป็นแบบนี้ เอ้ย อ๋อกระหลัดเวอร์เขาเป็นแบบนี้ โอ้ยน้องบูเนี่ยแก้มมา
ว้า ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น้องบูน่ารักมากทุกคน
แต่เอาจริงๆตอนที่ไปดูคอนเซปต์อะ คือซึงกวานแบบไม่ใช่โพลูกนะ ตัวจริงวันนั้นคือแบบสติหลุดไปเลยอะ
อุ้ยซึ่งกวางน่ารักมากอ่ะอันเนี้ยคือ อันเนี้ยของกระหลัดเวอร์กระหลัดเวอร์ ของกระหลัดเวอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่กระหลัดเวอร์
อันเนี้ยกระหลัดเวอร์เนี้ยคือซึงกวานน่ารักมากโพลูกแบบโพลูกไม่ไหวหนุบหนับมากอ่ะดูดิแบบ
โอ้ยน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
แจ มน้องอ่ะน่ารักอ่ะ
เรามาดูกันว่าการ์ดแถมนะคะ การ์ด random เราจะได้ใคร
เอามาดูหลักการ random
อุ้ยการ์ด random เหมือนบัมเดียวเวอร์ได้เลยใช่ปะ
วาย
เรามา เอาบอกก่อนว่า 13 คนเรา keep วงเหมือนเดิมนะคะ ยืนยันคำเดิมว่าเรา keep วง
คีบวงคีบวง
แต่ก็อยากได้ main ตัวเองก็คือน้องบัวมาแล้วแน่นอน อาจจะไม่มีในนี้
ใครจะไปรู้
อยากได้พี่คูปมาก แต่
ฉันว่าพี่ครูไม่มาฉันว่าเธอน่าจะได้ฉันหายไหม
อย่าพูดอย่างนั้น
ฉันว่าเธอน่าจะได้8อ่ะ
เอา8ก็ได้
ฉันว่าเธอน่าจะได้8
กายูห่าวมาเลยไหม
ว้าย คู่นี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เออแต่ทุนไม่ซื้อได้ไงอะคู่นี้เขาดีมากเลยนะที่เขาขี่หลังกันอะ
แต่แบบ
แล้วก็อยากได้พี่โจชัว อยากได้95ลาย อยากได้พี่จองฮันด้วยเพราะว่า
ฉันคิดว่าน่าจะเป็น8กับ UG
อูจีมาบ่อยไม่เป็นไรลูกชาย ดีโน่ดีโน่อะไรเงี้ย
อ่ะ
แต่ว่าที่ยังไม่เคยได้เลยอ่ะคือ มิงกายู พี่โจชัว จุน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 ได้แล้วนี่นะอันที่แล้ว
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ทีละใบ
อ่า
พี่มิงกายูจะมาไหม พี่คุป เรามาดูกัน หนึ่ง สอง สามไปแหละ
ใครอ่ะ
ว้าย
เฮ้ยใครขอดู
แม่ตะโกนมา
ไหน
ดีเคเหรอ อะไร วอนอู วอนอู อุ้ยวอนอูมาหาหนูแล้วอะ หนูก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะวอนอูอะจริงจำไม่เคยได้เหมือนกัน
ว้ายมันน่ารักมากซาลาเฮ
วอนอู พาแฟนมาเปล่าครับ
นี่ไงนั่งอยู่นี่
มินเอ้ย
นี่แฟนคุณวอนไม่รู้เหรอ
มาดูกันว่าเขาจะพาแฟนเขามาด้วยหรือเปล่าเฮ้ยมันลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย เรา
เฮ้ยมันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะ
จะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยคู่บ้านเหรออุ้ยอยากหงายเลยหนึ่งเอาไปหนึ่งสองสาม
ไหนเอาไหม ว้าวตั้งสตินะ
นี่คู่เหรอ
เดี๋ยวนะมันเดจาวูปะวะ
เฮ้ย
ไม่เราแค่สลับ เฮ้ย เดจาวูปะเนี่ย
ถ้าพี่คูบกับได้ใครนะโฮชิปะ
โฮชิพี่คุป
โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอเลยค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตะกร้อดู
ทำไมตะกล้องถึงต้องมาตะแคงดูอย่างงี้ด้วยวะ
ตะกร้อ อุ้ย
เอาเลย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 
พี่จอฮันมาแล้วเขาต้องพาคู่ชิปเขามาด้วยปะ
เร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
ใคร8ตั้งสตินะ
อุ้ยจะพูดอย่างนี้
โจน
โอ้ยไม่เป็นไรจุนก็ได้จุน
โจนโจนโจน
โอ้จุนโอเคเหมือนมาให้พักช่วง
อะไร ไม่ เออ
เรามาดูใบสุดท้ายกันค่ะทุกคนเคาะไป ดูหน้าตะกร้อ
ดีเคอ้าวโฮจิ
โอ้จริงน่ารักจริง
รอบนี้ไม่ใช่ดีโน่แล้วเนาะ โฮชิโฮชิโฮชิน่ารักมาก
ไหนดูดิ อุ้ยน่ารักมากอะ
อะไร น่ารักมาก
มันดีตั้งแต่ใบแรกแล้วเจ็บคอแล้ว
สรุปสีคุณได้ใคร
สรุปแล้วนะคะก็คือได้มีวันอู มีพี่จองฮานมีจุนแล้วก็โฮชิค่ะ
เดี๋ยวนะมันสลับตำแหน่งแค่จูนเพราะว่าไม่งั้นนะคูฮานเหมือนรอบที่แล้วเลยเนาะอันนี้คือสลับแค่ไปว้าว
ไม่เป็นไรแต่ว่านะคะทุกคนก็คือ
โอ้ย
ไม่อยากจะพูดเลยแต่ขอพูดหน่อยเพราะว่าเขามาคู่กันนะคะคือจองฮันกับจุน
แม่ลูก
ช่วงนี้ก็คือพี่จองฮันกำลังจะเข้ากรมวันที่26กันยายนนี้แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าบอกก่อนนะคะว่า พี่จุนจะไปถ่ายงานที่จีน
เอาโฮชิไหม โฮชิเนาะ
เฮ้ยพี่จุนโฮชิอยู่นี่ พี่จุนจะไปถ่ายงานที่จีนนะคะส่วนพี่จองฮันจะเข้ากรมวันที่26กันยายนนี้แล้วแต่บอกก่อนนะคะว่าเซเว่นทีนเขาไม่ได้พักงานวงนะคะ member คนอื่นๆนะก็ยัง
จะพักได้ไงยัง ไปเข้ากรมหนึ่งเนาะ
กรมหนึ่งคนนะคะ
เหลืออีกหนึ่งโหล
ใช่ก็คือ95ลายเข้าก่อนนะพี่จองฮันอุ้ยพี่จองฮันมาหาเราแล้วอ่ะทุกคนแต่ก็26กันยายนนี้นะคะแล้วก็ save comeback วันที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะคนตัดต่อบอกตรงนี้เลย14ตุลา2567 14ตุลานะคะ save comeback นะคะแล้วก็บัมนี้นะคะมินิอัลบั้ม12เรา pre-order เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยแบบว่าพี่จองฮันมาทุกคนคือนี่แกะกล่องมาคือไม่เคยได้เลย
อันเนี้ยคือ
ครั้งนี้ครั้งแรก
ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนจากจุนเป็นพี่คุปนะคือมันแบบเดจาวูมากแล้วแค่สลับตำแหน่งกันนั่งเฉยๆเองนะ
เมื่อกี้ วิญญาณออกจากร่างไปแล้วนะตอนนี้ได้พี่จองฮันอะ
ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหถ้าได้พี่คุปมาคือมันใช่ไง
เฮ้ย J&W ป่ะ
เนี่ยแล้ว
เขาร้องไงนะเพลงเขาอะ
เขา อ๋อเจ
เออดึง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 นั่นแหละ
เออ
โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ได้พี่จุนมาเอ้าจุนไหน <laughs> ได้จุนมานะคะอุ้ยเป็นจุนตอนผมบอลอ่ะทุก หล่อ
แต่โฮชิน่ารักมากนะเราอ่ะชอบโฮชิเพราะโฮชิเป็นโพลูก
พลังครับ โฮชิตัวจริงแบบน่ารักมากบอกเลย
โฮชิเป็นโพลูกสุดๆคือแบบเราชอบโฮชิมาก
เขาจะประกาศทัวร์ได้ยังอะ
รอก่อนได้ไหมล่ะ
มาบัมต่อไปนะคะ
อ่ะต่อไปแกะค่ะ
อันนี้เป็นมัม FML นะคะอันนี้ที่สั่งมาจะเป็น Fight for My Life นะคะทุกคน
อือหือ
World Fight for My Life ดูสิ การปิดอยู่ปะ
ไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเค
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มีปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
เขามีการหรือเปล่า
อันนี้เปิดมาเนาะก็คือจะเป็นอย่างนี้คิดว่าน่าจะเป็น photobook
เป็นสมุดอ๋อ photobook โอเค
อ่ะเป็นโอ๊ย
อะไร
เดี๋ยวนะเมื่อกี้การ์ดแลบ ไม่คว่ำใช่ป่ะแต่กล้องบอกไม่คว่ำแต่เมื่อกี้เราไม่รู้ว่ามีการ์ดอยู่ในนี้
อ๋อมีการอยู่ในนี้
โอเคโอเค
แล้วก็อ๋อข้างในอ๋อนี่มีซีดี
แต่เมื่อกี้ใครไม่รู้แต่แบบคือหล่อมาก
มีซีดีเฮ้ย ก็หล่อทุกคนนะ13 คนอะ
หล่อมากไม่ใช่เมื่อกี้ใครไม่รู้ว่าว่าเข้าใจพี่สายตาสั้น
โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเนื้อเพลงแหละ
อืมอ๋ออันนี้เป็นโฟ
อ่านไม่ออก
อันนี้เป็น โปสเตอร์ว้ายโปสเตอร์ดี
อุ้ยโปสเตอร์เป็นไง
อุ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ทุกคน ว้าย
อุ้ยตากล้องยิ้มกลุ่มอ่ะอันนี้หนูเข้ามาแล้วใช่
ดีไม่ไหว อันนี้เป็นแบบ
เฮ้ย
น่ารักอันนี้น่ารักน่ารักแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยคือคุณฮันนี่กับคุณจุนหน้าเหมือนกันมากนะเอาดูดิแกดูดิเหมือนกันปะมองมันเผินนะเหมือนนะ
เหมือนแต่ว่าดีที่พี่เขาผิดสีคนละผิเอ้ยผม
เหมือน เออ
คนละสี
ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นนะคะโอเค
เขาผมคนละสีก็เลยแยกไล่เอ้ย เรามาลุ้นการ์ดกันค่ะทุกคนว่ารอบนี้พี่โจชัวกับมิงกายูจะมาหาเราหรือเปล่า
ใบแรกกันแล้วกันนะใบล่าง
พี่เปิดเหรอ
เออฉันเปิดเองแกทำใจให้ดีๆแล้วกันถ้าฉันเปิดขึ้นมา
เฮ้ยฟังแปลกๆอะ
หนึ่งสองฮึบ
ไป ขอโทษค่ะสายตาไม่ดี
ว้ายไอหมาหล่อมาก
ยังคือรูปแบบมันมืดเมื่อกี้ก็เลยมองไม่เห็น
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ
อันนี้เป็นการ์ดนะ
พร้อมนะครับ แล้ว
พี่คูปแน่เลยว่ะ
พี่คุณจริงด้วย อุ้ยออกมาเดิน
ว้า
นอนบูนอนบู
นอน นอน
ลูกเขยลูกเขยลูกเขย
นอน ตึงทุกรูปเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าใครได้การ์ดเพื่อนนอนหน้ายิ้มนะคะถือว่าเป็น secret
ไม่เขาเก็บ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
ไม่เขาเก็บไว้ยิ้มกับน้องบูคนเดียวเขาจะไปยิ้มให้แกพั่มเพื่อวะ
เฮ้ย
อ่ะ
ไปต่อไป
ต่อไปการ์ดต่อไปเป็นการ์ดต่อไป <coughs> การ์ด ชุบ
เวอร์นอนต้องมากับ ให้เดานะพี่จอนมาไหมอ่ะ ทูมี ดีโน่ ได้บ่ได้บ่ลูกเอ้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนโดนดีโน่สะกดจิตมากเลยอะเข้าไปในตอนที่ไรเจอดีโน่ตลอด
ดีโน่กับอูซึงกวานมาทุกรอบเลย
ลูกรักมักแม่รักแม่ค่ะ
เอออ่ะต่อไปอันเนี้ยเป็นรูปอันเนี้ย
มีอีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวเป็นสามเหลี่ยมอันเนี้ยพี่เห็นแล้วแต่พี่ไม่รู้ว่าใครผมทอง
อุ้ยแล้วใครเฮ้ยพี่ผมทองก็จุนนะดิ
จูนปะวะ
ผมทองน่าจะจุนไปเลย ผมทองน่าจะจุน
อ่ะ จุ๊บ มองไม่เห็น
ผมทองน่าจะจุนหรือเปล่า
แต่กล้องช่วยหน่อย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
จูนอุ้ยเชี่ยอย่างหล่อเลยอ่ะ
อุ้ยจุนหล่อมากอ่ะเนี้ย
เนี่ย หล่อมากแต่ไม่รู้ใครมองไม่เห็น
โอ้โหสันกรามหน้า AI มากอ่ะ
ไม่ดูจมูกดิ
โห
เชี่ยโคตรหล่อเลยอ่ะ ตายจุนมาแบบนี้ก็ตายสิคะอ่ะไหน
อันนี้เป็นเหมือนแบบที่ขั้นหนังสือป่ะที่แบบมุมหนังสืออย่างงี้ป่ะโอ้ยเข้ามุมไปเลยครับ
มุม อ่ะสำหรับอัลบั้มอันนี้นะคะ เราถ้าเป็นการ์ดเนาะก็คือจะได้เป็นนอนแล้วก็ดีโนนะคะแล้วก็รูปก็คือจะเป็นหมามิงแล้วก็ไอตัวเข้ามุมตรงนี้ก็คือเป็นน้องจุนจ้า
ใช่
แต่เรายังไม่ได้ดูอัลบั้มข้างในเลยนะขอดูอัลบั้มข้างในไหม
เออได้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 
รู้สึกว่ามันโอ้
ไหนเปิดมา
ฉันตายเลยนะ
โอ้
คุณซองฮัน หล่อมากอ่ะ
หล่อจริงโอ้ตัวสันการไม่ต้องฮันนี่
อ่ะเดี๋ยวเปิดสุ่มๆเปิดสุ่มๆ
ทุกคน เปิดสุ่มๆ
หน่วยไม่ไหวแล้วก็รู้ว่าจะเปิดเจอใคร
กวนอูเหรอ
ว้าย หล่อ
ผมลิขิตบันดาล ค่ะ
เมน เมนหล่อมาก แต่กล้องก็ชอบนะสำหรับความหล่อของวอเลย
โอ้ยหนูอยากเปิดบ้างอ่ะ
อ่ะสุ่ม
คนนี้ก็คือฟ้าลิขิตมาเลย ฟ้าลิขิตมา
ดูดีว่าจะเจอเมนเตงไหม
เขารักหนูคนนี้ถ้าเปิดมาปุ๊บนี่คือแบบเป็นเนื้อคู่นะ
บูซึงกวาน
นั่นลูกค่ะ จุนเนาะ อันนี้คือเปิดมาเลยนะเปิดไม่ดูเลย
เปิดเลย
คนนี้แหละแฟนหนู
เอาหน้าแรกๆเรียงอายุเหรอไม่จะบอกเลยนะว่าไม่ใช่
ไม่เป็นไร เปิดเลยเขาเป็นแฟนหนู
เพราะว่าพี่ครูอยู่หน้าแรก
ไม่จริง
พี่ครูอยู่หน้าแรกไง
ทุกคนคะเป็นพยานว่าเราแบบเราสุ่มจริงๆเขาเป็นแฟนฉัน
ไม่ มันเลือกข้างหน้าเพราะว่ารูปเรียงอายุ
ไม่จริงเนี่ยข้างหน้าเหลืออีกตั้งหลายใบ
ทุกคนรูปเรียงอายุ นี่ไง
ข้างหน้าเหลืออยู่ตั้งหลายใบ
นี่ไง นี่ไงเรียงอายุเห็นปะ แต่เด้ ดูความนี่พี่ครูและคุณจอค่ะเรียงอายุดูค่ะพี่จอจ้า
ไม่เราสุ่มแล้ว เขารักเราเขามา แล้วหล่อด้วยหล่อจริง
ให้เขาหน่อยว่าเขาอยากเจอเมนเขา
ใช่
แต่ถึงการ์ดไม่ได้แต่ว่าข้างใน
อุ้ย
ว้าว ซอกบิน
อุ้ย
โอ้
โอ้
แต่ก็ไหวไหม
โอ้ยดีอ่ะบัมนี้ก็ดี
เอ้ยบัมนี้คือแบบ อุ้ยอูจีไม่โต
3 ขวบ
3ขวบตลอดไปอูจีคือ3ขวบตลอดไปขออนุญาต <laughs> บัมนี้ กรุบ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 
โอ้ย สนุกสนานกันนะคะ EP นี้นะก็ยังเป็น Seventeen อยู่
ใช่
แต่ว่า EP หน้าอาจจะเป็นวงไหนหรือเปล่าเอ๊ะ
อาจจะวนเวียนอยู่กับเซเว่นทีหรือเปล่า
ช่วงนี้อยากสะสมบั้มเก่าก็เลยเอามาแกะก่อน
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
บั้มเก่าก็คือดีนะทุกคนเพราะว่ามันเราไม่ค่อยได้ซื้อช่วงแรกๆเนาะเราไม่ค่อยได้ซื้อสักเท่าไหร่แล้วก็พอแบบเราก็จะมาไล่ซื้อเก็บ
ใช่
<coughs> แบบนี้นะคะทุกคนก็ สนุกสนานกรุบกรุบ EP หน้าก็จะเป็นเปิดอัลบั้มหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าจะมาเปิดของกินหรือว่าจะมาเปิดอะไรเงี้ย
จะเป็นแกะกล่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ ได้ใต้ล่าง description ได้เลยนะจ๊ะโอ้ยดู international
โอเคสำหรับวันนี้เราก็
ไปแล้วไปจริงๆนะคะทุกคนก่อนที่มันจะยืดเยอะกว่านี้ไปแล้วบุย
บ๊ายบาย
And I 빌어먹을 세상 나만 혼자 바보 됐어. 갈 길을 잃은 채 갈 곳을 잃은 채 나만 바보 됐어. 나만 바보 됐어. 잊어버리자.
เจอกันใหม่คลิปหน้ากด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งฝั่งไหน ติ๊ดิงติ๊ดิงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย